สวัสดีค่ะ นุ้ยอินเตอร์ค่ะ นุ้ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสายตามากว่า ยี่สิบ ปีนะคะ คุณเคยประสบปัญหาใส่แว่นแล้วกดสันจมูกเป็นรอย กดหลังหู บีบรัดขมับกันใช่ไหมล่ะคะ วันนี้นุ้ยมีกรอบแว่นดีๆ ที่จะมาตอบโจทย์สำหรับปัญหานี้ให้หมดไปค่ะ นั่นคือกรอบแว่นแบรนด์ INFINITY ค่ะ แว่น INFINITY มีข้อดีอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ขอให้ทุกท่านสวมแมสทุกครั้งนะคะ ก่อนออกจากบ้าน และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากแว่นอินเตอร์สาขาดอนหวายค่ะ